มาแล้วครับหล่อๆเลย V-Cross ปรับสภาพเสร็จเรียบร้อยนะครับคันนี้คือ Isuzu D-Max V-Cross นะครับช่วงล่างปรับเซตใหม่เปลี่ยนโช้คมาสี่ต้นนะครับธงเพลงนะครับเปลี่ยนให้ใหม่นะครับล้อแม็กนะครับเลนโซ่นะครับ นะล้อเลนโซ่ล้อทรงเมกาเลยคันนี้คือ V-Cross นะครับเป็นสี่ประตูเกียร์ออโต้เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ นะครับเป็นตัว Z p e t นะครับทุกออปชั่นรวมจบครบที่คันนี้นะครับนะราคาอยู่ที่ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับหกสองเก้ารถสวยๆเดิมๆแบบนี้ครับดูภายใน เนียนๆตัวเบาะปัก V-Cross มาให้แล้วนะครับ นั่นรถจิ๊บๆเลย สามจุดศูนย์ Z p e t นะครับ Isuzu D-Max V-Cross ปี สองพันสิบแปด จดทะเบียนปี สิบเก้า นะครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมเนทอโต้นะครับแล้ววันนี้คันนี้ปรับสภาพเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับคัน อ่า Isuzu D-Max V-Cross นะครับ สามจุดศูนย์ Z p e t ปี สองพันสิบแปด จดทะเบียนปี สิบเก้า นะครับได้สีขาวมุกนะครับพร้อมชุดแต่งได้ล้อแม็กนะครับนะผมบอกเลยว่าคันนี้นะใครหาอยู่รอสีขาวนะครับพลาดไม่ได้เลยนะครับก่อนหน้านี้ผมเคยรีวิวไปรอบนึงแต่ตอนนั้นรถเพิ่งซื้อเลยยังไม่ได้ทำอะไรเลยตอนนี้รถปรับสภาพเรียบร้อยนะครับขัดสีฉวีวรรณรถใหม่เอี่ยมเลยนะครับ นะคันนี้เลขไมล์อยู่ที่แสนหก นะครับค่าตัวคันนี้อยู่ที่หกแสนสองหมื่นเก้าพันบาทนะครับหกสองเก้าแล้วดูด้านหน้าแล้วก่อน นะหล่อมากจริงนะครับไปซื้อมาแล้วก็ขับกลับมานะผมบอกเลยว่าขับดี ขับสนุกนะครับสวยด้วยประเด็นนะล้อเป็นล้อแบบเมกาเป็นล้อเลนโซ่แท้นะครับ ด้านหน้าเนี่ยตรงรุ่นนะครับกระจังกันชนนะครับเป็น V-Cross นะครับ นะระบบไฟหน้านะครับเป็นโปรเจคเตอร์นะครับเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ แล้วก็มี Daytime Running Light ให้เรียบร้อยนะครับไฟตัดหมอกเปลี่ยนเป็น แอล อี ดี ให้แล้วนะครับ แล้วก็ตัวคิ้วฝากระโปรงนะครับตรงนี้เขาก็แปะเป็น V-Cross มาเป็น V-Cross Sport นะครับเป็น V-Cross Sport นะครับเพราะว่าคันนี้ต้องบอกเลยว่าหล่อจริง หล่อจริงนะครับรถไม่มีบุบไม่มีเบียดเลยรถเอามาสภาพนี้เลยแค่ตอนนั้นมันเลอะเฉยๆนะครั้งที่ผมถ่ายไปตอนแรก นะครับแล้วก็มีคิ้ว ฝากระโปรงนะที่มันซีดแค่นั้นเองเราก็ไปเก็บสีตรงนั้นมานะครับแต่กันชนกันชนเนี่ยสีเดิมทั้งคันนะรถเดิมทั้งคันนะครับคันนี้นะครับได้ล้อแม็กนะครับเป็นตัวเลนโซ่นะครับเป็นตัวเลนโซ่ดิสคู่หน้านะครับรัดด้วยยางซูแม็กปี สองพันยี่สิบสอง นะครับแล้วเจ้าของเดิมเนี่ยเขาก็ไปอัปเกรดช่วงล่างมา อัปเกรดช่วงล่างมานะครับทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะ นะครับเหมือนจะยกขึ้นนิดนึงนะน่าจะยกขึ้นนิดนึงแหละน่าจะประมาณนิ้วสองนิ้วประมาณนี้นะครับ นะคัสทรงคัสซีพ่นกันสนิมให้หมดแล้วนะครับกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับโลโก้ V-Cross อยู่ครบนะครับกุญแจ keyless สองดอกนะครับเป็นสี่ประตูออโต้ โฟร์ wheel เครื่อง สามพัน นะครับตัว Z p e t นะครับเนี่ยรถสวยๆเลยนะครับ นะเนียนกริปจริงคันนี้นะครับ นะดูได้เลยนะครับหกสองเก้าเท่านั้นนะครับหากใครสนใจนะครับ Isuzu D-Max V-Cross คันนี้ติดต่อได้เลยนะครับศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หกนะครับรถสวยรอคุณอยู่นะครับนี่ สี่ประตูขาวมุก นะครับ สี่ประตูขาวมุกเอาใครปิดประตูไม่สนิท นะครับ โลโก้สี่คูณสี่อยู่ครบนะครับ V-Cross นะครับด้านท้ายเดิมๆมีกล้องถอยหลังให้เรียบร้อย นะครับใส่กันชนนะครับด้านหลังนะครับเป็นกันชนทรงฮัมเมอร์นะครับพร้อมหูลากเรือนะครับ นะรถสวยๆบางๆนะครับสีขาวนะครับสีขาวมุกด้วยเป็นตัว Z p e t นะครับเป็นรุ่นท็อปสุดเลยนะของ V-Cross ปี สิบแปดจุดสิบเก้า นะครับ นะรถสวยจริงนะสี่ประตูออโต้ โฟร์ wheel นะครับนะนะครับเดี๋ยวผมให้ดูใต้ท้องรถนิดนึงนะครับว่ารถเนี่ยเนียนมาก เนียนมากจริงนะครับกันชงกันชนอะไรพวกนี้เราให้ไปหมดเลยนะครับ นี่นะข้างหลังนะครับมีกันโคลงมาให้นะครับแล้วก็ตัวโช้คนะครับอัปเกรดมาให้ใหม่ซ้ายขวานะครับแล้วก็ท่อไอเสียนะเดินมาใหม่ทั้งเส้นเลยนะครับมีเป็นพักกลางออโต้นะครับไม่ใช่พักเดิมนะแล้วก็ปลายท่อก็จะเป็นปลายท่อไดนะครับ เสียงพอนุ่มๆครับไม่ได้แบบออกดังมากเนี่ยเปลี่ยนหูแหนบเปลี่ยนกันโคลงเปลี่ยนโช้คมาหมดสี่ต้นเลย นะครับ รถสวยเดิมบางนะครับ liner Falcon เดิมนะครับแล้วก็ด้านท้ายเดิม นะครับด้านท้ายเดิมเห็นปะเม็ดองเม็ดอาร์คเนี่ยครบกิ๊บเลยนะ สวยมากผมบอกแล้วว่าคันนี้เนียนสุดนะครับนะไปซื้อมาพร้อม MU-X วันนั้นนะซื้อมาพร้อม MU-X เลยนะครับก็ราคา หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเลขไมล์แสนหกเท่านั้นนะครับรถสวยๆนะครับอ่าแต่ตัวนี้ไม่มีบาร์นะไม่มีบาร์นะครับเพราะว่าตอนซื้อรถมามันไม่มีมานะครับแต่ rack หลังคามีให้นะครับฟิล์มกันสาดมีให้เหมือนเดิมนะครับคันนี้ก็ได้พรม ไปเรียบร้อยนะครับได้พรมไปเรียบร้อย นะครับตัวเบาะเป็นโทน อ่า two-tone นะครับเป็นดำแดงแผงประตูก็จะเป็นดำแดงเหมือนกันนะตัดกับทองทองนิดนึงนะเป็นสีคนรวยหน่อย นะเป็นสีคนรวยนิดนึง นะครับเงาแวบนะรถแบบหูกริปเลยหลังคาดำนะครับมี sound light surround ให้อยู่ใต้หลังคานะครับ รถแบบสวยจริงครับ สวยจริงครับดูซีล ร่องกระบะ นะครับดูเป็นไง ตัวรถรับประกันโครงสร้างนะครับไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแน่นอนนะครับรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้หนึ่งปีนะครับบริการช่วยเหลือฉุกเฉินทั่วประเทศหนึ่งปีนะครับได้เป็นเบาะไฟฟ้าคนขับนะครับเบาะคนนั่งปรับเป็น manual นะครับ V-Cross นะครับ นะมันก็จะเป็นโทนสีทองทองอย่างเงี้ยเป็นโทนสีทองทอง นะครับ คู่มือครบนะครับแล้วก็หน้าจอนะครับเป็นระบบ Navigator นะครับเป็นระบบ Navigator นะครับระบบแอร์เป็นอัตโนมัติ นะครับเป็นแอร์เป็นอัตโนมัติแล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ ยู เอส บี นะ มีให้ครบเกียร์อัตโนมัติ นะครับปรับเป็นบวกลบได้นะครับใช้เป็นเกียร์ manual ได้เลยนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นที่เข้าเกียร์ โฟร์นะครับมันก็จะมี ทู High โฟร์ High แล้วก็ โฟร์ Low นะครับพวงมาลัยเป็น Multi Function มี Cruise Control นะครับมีกล้องบันทึกหน้ารถยนต์ให้นะครับ นะจากโรงงานเลยนะครับแล้วก็กระจกตัดแสงออโต้ด้วยนะครับสำหรับ V-Cross นะครับก็ต้องบอกว่าออปชันนะของ D-Max ทั้งหมดมาจบที่ V-Cross Stealth ยังไม่ได้เยอะขนาดนี้เลยนะ Stealth ยังไม่ได้เยอะขนาดนี้เลยนะ V-Cross คันนี้จบจริงนะได้ชุดตรงชุดแต่งมาเลยได้ล้อได้กันชนกันชนผมเช็คราคามาน่าจะสามหมื่นกว่าบาท สามหมื่นกว่าบาทแล้วล้อแม็กเลนโซ่ชุดนี้ก็ น่าจะมีครึ่งแสน น่าจะมีครึ่งแสน นะครับ นะรถสวยๆนะเบาะไฟฟ้านะประตูประตูเดิมหมดนะกิ๊บหมดเลยนะฮะเนียนหมดเลยนะเนี่ย สวยปิ๊งเลย นะสวยปิ๊งเลยนะครับกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับ นะมีช่วยชะลอลงทางลาดชันนะครับ traction control นะครับการลื่นไถลนะครับ ปรับความสว่างไฟสูงต่ำนะครับปรับได้เลยนะระบบไฟหน้าเปิดปิด manual นะที่ปัดน้ำฝน manual มี cruise control ให้ มี cruise control ให้นะครับคันนี้เลขไมล์น้อยไมล์แสนหก นะรถปีสิบแปดจุดสิบเก้านะครับไมล์แสนหกก็ก็ถือว่าประมาณนึงนะสำหรับรถกระบะนะครับไม่ได้เยอะมากนะครับเพราะว่ามันเป็นรถที่ เจ้าของเดิมเขาแต่งมาแล้วนะก็กับราคาผมว่า balance กันนะไมล์หนึ่งหกเก้า สามสองเก้านะครับเพราะว่าผมว่ามัน balance กันมัน balance กันนะครับใครสนใจอยากดูรถทดลองขับก็ได้เลยนะครับที่มีนบุรีนะครับผมนะติดถนนใหญ่สุวินทวงศ์เลยนะครับบริษัททอโต้นะครับนะโทรมาได้ที่เบอร์ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับนะอันนี้เป็นห้องเครื่องนะเครื่องยนต์ สามพัน นะเป็นเครื่องยนต์ สามพัน สวยๆนะผมขออนุญาตไม่ค้ำฝากระโปรงแล้วกันผมใช้มือดันไว้ นะครับ ฝากระโปรงเดิมหมดกิ๊บหมดน็อตเน็ตไม่มีขยับเลย ดู นะครับปิ๊งเลยคันนี้ นะครับแล้วแก้มข้างเป็นไงน็อตไม่มีแกะ นะครับปั๊มลมปั๊ม เอ บี เอส อยู่ครบ นะครับ อี ที โอ อี ดี อาร์ อุดมาให้เรียบร้อยนะ ทำมาจบแล้วคันนี้นะครับใช้งานอย่างเดียวนะครับ paint มง paint mark ตามจุดเชื่อมต่างๆนะครับยังอยู่ครบหมด นะครับหัวน็อตไม่มีขยับ นะครับ นะรถเดิมนะครับ สวยๆกิ๊บกิ๊บแบตเตอรี่เบิกใหม่ นะครับแผ่นเพจเดิมหมุดดำหมุดสั้นนะครับสวยปิ๊งเลยคันนี้นะครับ นะ Isuzu D-Max V-Cross ครับ สามจุดศูนย์ ตัว Z p e t นะครับเกียร์อัตโนมัติ เกียร์อัตโนมัตินะครับโอ้โหต้องปิดใหม่ก่อนไม่ลง อ่ะ สามจุดศูนย์ Z p e t นะครับกับ Isuzu D-Max V-Cross นะครับ สีขาวมุกสี่ประตูค่าตัวอยู่ที่ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับ